ที่เก่งดิ้นรนมาตั้งแต่น้อยจนใหญ่อะจ้ะจนอยู่ในตำแหน่งราชินีอะ ต้องบอกจั่งซั้นเลย และได้ครองคู่กับชาวต่างชาติ แล้วเป็น แม่หญิงที่มีเงินนำ ไพ่ The Hermit ขึ้นไพ่ฤาษี ธาตุดิน ให้พักผ่อนเด้อจ้าเด้ออันนี้คือไพ่ฤาษีขึ้น ครูบาอาจารย์อยากให้เจ้าพักผ่อนเพราะว่าเจ้าเฮ็ดหยังบ่ได้ดอกช่วงนี้ หนูรู้สึกจั่งซั้นเจ้าต้องพักเด้อ พักเลย หากบ่ได้ไปไสก็อยู่บ้านก็ได้จ้า หรือว่า หากว่าในพื้นที่บ้านมันมีสวนจั่งซี้ก็ให้พักผ่อนเด้อจ้าไปอยู่หม้องธรรมชาติ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นห่วงเจ้าแหมข้อยรู้สึกแบบนี้ ให้เจ้าปฏิบัติ เจ้ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนำรู้สึกว่าจะมีปู่ฤาษีคุ้มครองนำเดะนี่หนูรู้สึกแบบนั้น แล้วก็อาจหากบ่มีก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอื่นๆที่เจ้ามีความเคารพ หนูต้องบอกจั่งซั้น เจ้ามีประคำนำเดี๋ยวนี้เห็นบ่ เห็นบ่ หนูบ่รู้ว่าเป็นพลังงานใดเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าหนูต้องบอกแล้วมันบ่แม่นพลังงานหนูของหนูมันปกติ หนูบ่มีอิหยังจ้ะเนาะ เรื่องความรักหนูก็อยู่กับสามีหนูปกติอยู่นำกัน อันนี้คือบ่แม่นพลังงานหนูอยู่แล้ว คนปฏิบัติมันก็หลายบ่แม่น มีแต่หนูเนาะก็มีปฏิบัติหลายคนอยู่เอ้า นี่คือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นอยากให้เจ้าหยุดเด้อพักผ่อน กลับมาปฏิบัติเวลาปฏิบัติสวดมนต์จุดเทียนเด้อจ้าเด้อจุดเทียนมันสิได้มีแสงสว่างนำทางชีวิตของเจ้า เข้าใจบ่จุดเทียนนำเวลาปฏิบัติเวลาสวดมนต์หน้าพระให้จุดเทียนขึ้นนำ แล้วเจ้าสิกลับมามีไฟ เพราะว่าเจ้ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเจ้ามีจิตวิญญาณที่คุ้มครองเจ้าบรรพบุรุษของเจ้านั่นล่ะและจิตวิญญาณในตัวของเจ้านำที่เจ้าถูกฝึกมาอย่างดีเจ้าเป็นลูกศิษย์ปู่ฤาษีเลยล่ะหนูบอกให้เจ้าเป็นลูกศิษย์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในภพชาติก่อนๆเข้าใจบ่และจิตวิญญาณของบรรพบุรุษเจ้าก็ตามมาคุ้มครองเจ้านำ หนูรู้สึกแบบนี้เนาะ นี่คือหนูจับพลังงานได้เด้อจ้าเด้อ บ่มีผู้ใดเฮ็ดอิหยังเจ้าได้ดอก เอาคิดว่ามันเป็นประสบการณ์ก็แล้วกันจ้า ในเรื่องความรักเป็นประสบการณ์เฮ็ดให้เราเข้มแข็ง หากเรา หากเราบ่เจอจั่งซี้ เราก็สิบ่มีความเข้มแข็งอะในจิตใจของเรา ให้คิดจั่งซั้นโลด ต้องบอกว่าต้องรู้จักขอบคุณ ขอบคุณอุปสรรค ต้องแบบนั้นเลย มันเฮ็ดยากก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้าเด้อ หนูก็เป็น เบิ่งมันคือจั่งเว้าได้ มึงบ่เคยเป็นหยังซั้นน่ะ โอ๊ย บ่เด้อจ้าเด้อ หนูเจอมาหมดแล้ว หนูบอกจั่งซั้นเลย ถึงหนูสิอายุส่ำนี้หนูก็ต้องบอกเลย ประสบการณ์หนูบ่ธรรมดาเลยล่ะ หนูบอกให้ สั่วหนูสิผ่านมาได้หนูก็หลายรอบ เกือบตายหลายรอบคือกัน หนูหั้น ในเรื่องความรักนี่มันสุดยอดขนาดเด้อจ้าเด้อ มันบ่ธรรมดาเลยในเรื่อง